สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เวลานี้ผมอยู่ที่วัดพระงามนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาข้ามประตูกาลเวลากันนะครับ ประตูกาลเวลานะฮะ วัดพระงามนะครับ นี่ครับคือประตู กาลเวลานะครับ ซุ้มประตูวัดพระงามนะครับ เป็นประตูแห่งกาลเวลานะครับ ก็เหมือนลักษณะว่าเราอยู่ ข้างนอกนะครับปัจจุบัน
สมัยปัจจุบัน
พอเราเดินเข้าไปก็เหมือนกับว่าเราผ่านเข้าไปในอดีต
ในยุค
ช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะฮะ
กรุงศรีอยุธยา
ก็ความหมายก็ประมาณนี้นะ ลักษณะคือซุ้มประตูของวัดนะครับ ไม่ใช่ประตูเมืองนะครับ ผ่านเข้าไปในวัดนะครับ แล้วก็จะมีต้นโพนะครับ โอบล้อมอิฐไว้นะครับ เพื่อที่จะพยุงอิฐพยุงซุ้มประตูไว้
พังลงมา
ไม่ให้พังลงมานะครับ ตามกาลเวลานะครับ ก็ยังหลงเหลืออยู่การกลายเป็น อีกหนึ่งอันซีนหนึ่งของอยุธยานะครับ
อันซีน
ที่นักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปกันนะครับ ซุ้มประตูวัดพระงามนะครับ อันซีนอีกแห่งหนึ่งของ ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปกันนะครับ พอเดินเข้ามาในบริเวณวัดพระงามนะครับ จะมองเห็น เจดีย์องค์ใหญ่นะครับ เจดีย์องค์ใหญ่ลักษณะเป็นแปดเหลี่ยมนะครับ ฐานพระอุโบสถยังมองเห็นเป็น หลงเหลือให้เรามองเห็นอยู่นะครับ ส่วนข้างหลังไปนู้นนะฮะ นี่เป็นองค์เจดีย์องค์ใหญ่นะครับ อยู่หลังพระอุโบสถนะครับ ตรงที่เรายืนอยู่นี่คือพระอุโบสถนะครับ เหลือแต่ซากฐานนะครับ แล้วก็มองเห็นฐาน ของพระพุทธรูปพระประธานนะครับ อันนี้ที่หลงเหลืออยู่นะครับ นี่ครับคือร่องรอยของพระอุโบสถนะครับ ครับลักษณะการก่อสร้างนะครับของสมัย กรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะครับคาดว่าน่าจะเป็นช่วงตอนต้นนะฮะ เป็นเจดีย์องค์ประธานนะครับเป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมนะครับลักษณะเป็นเจดีย์ทรงระฆังนะครับที่องค์ระฆังค่อนข้างเรียบง่ายนะครับทั้งตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมทรงสูงนะครับลักษณะของเจดีย์แบบนี้นะครับเป็นลักษณะของเจดีย์ที่นิยมสร้างก่อนเสียกรุงครั้งที่1นะครับเมื่อพุทธศักราช 2112 ครับ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆนะฮะ